ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไฟก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยนะ ตัว Forza สองร้อย สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟสตูดิโอนะครับของแบรนด์ Nanlite มารีวิว unbox ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น NANLite Forza สองร้อย ครับ และถ้าเกิดรุ่นใหญ่กว่าตัว Forza สองร้อย เนี่ยก็มีอีกนะครับ ก็จะมีตัว Forza สามร้อย แล้วก็ตัว Forza ห้าร้อย ไอตัวที่อยู่ด้านข้างผมตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว Forza สามร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาตัวจริงมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ ว่าตัวของเขาเนี่ยใหญ่กว่ากันมากน้อยแค่ไหนอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันก่อนว่าในกล่องที่เพื่อนๆซื้อไปเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อไปนะครับ แน่นอนเลยว่าจะได้กล่องสีน้ำตาลแบบนี้ไปเลยนะครับ กล่องใหญ่ๆ เราเปิดออกมาเลยครับ นี่นะครับ พอเพื่อนๆแกะมาเพื่อนๆก็จะเจอกับกระเป๋าสีเทาแบบนี้นะครับ ใบใหญ่มากเท่ากับตัว Forza สามร้อย เลยกระเป๋านะครับ ก็ตัวนี้เป็นได้ทั้งกระเป๋าหิ้วแล้วก็กระเป๋าสะพายไหล่นะครับ เพราะว่าในชุดเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ จะเป็นสายสะพายนะครับสะพายไหล่ตัวนี้ แล้วก็ในตัวกระเป๋าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีนวมนะครับกันอุปกรณ์ของเราเนี่ยกระแทกนะครับ มาค่อนข้างที่จะดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูของทีละชิ้นกันเลยที่อยู่ในนี้นะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้าง เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น Reflector นะครับ ตัว Reflector เนี่ยจะทำหน้าที่จำกัดแสงให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เพิ่มกำลังไฟของเราขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าด้วยนะครับ ตัว Reflector ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องการใช้แสงสว่างมากๆเลยไปถ่าย outdoor ต่างๆนะครับ ตัว Reflector ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว อะแดปเตอร์ แล้วก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟแบบต่างๆ อันนี้จะเป็นสายไฟที่ต่อจากตัวกล่อง power box เนี่ยเข้ากับตัวไฟของเรานะครับ Forza สองร้อย แล้วก็จะมีสายไฟตัวนี้ก็จะต่อเข้ากับกล่อง power box แล้วก็ไปเสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ มาให้อีกหนึ่งเส้น ต่อไปก็จะเป็นกล่อง power box นะครับ อันนี้เป็นกล่อง power box สกรีนคำว่า NANlite Forza สองร้อย มา ถ้าเกิดเทียบกับตัว Forza สามร้อย กล่องค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับ ตัว Forza สามร้อย เนี่ยกล่อง power box เนี่ยจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่านะครับ ตัวนี้กำลังพอดีมือเลยตัว Forza สองร้อย นะครับ ตัวกล่อง power box เขาดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ ก็จะมีหน้าจอตรงนี้หน้าจอสีนะครับ แล้วก็ปุ่ม control ต่างๆอ่ะตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น V-mount ตัว V-mount ตรงนี้จะมีแค่ port เดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Forza สามร้อย สังเกตดูดีว่าเขาจะมีพอร์ต V-mount เนี่ยสองพอร์ตนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Forza สองร้อย นะครับ มีมาให้พอร์ตเดียว แล้วตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวไฟ Forza สองร้อย นี่อันนี้คือรูปลักษณะตัวไฟ Forza สองร้อย นะครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว Forza สามร้อย ให้ดู เห็นไหมว่าตัว Forza สองร้อย เนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ราคาอย่างที่บอกครับว่าตัว Forza สองร้อย นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Forza สามร้อย นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ต่างกันเกือบหมื่นหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิด เอ่อเป็น Forza สองร้อย เนี่ย ถ้าเกิดใครใช้งานใน Home Studio แบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นกองใหญ่มากนะ ผมว่าตัว Forza สองร้อย เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าราคาถูกลงมาเกือบหมื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้งานจริงจัง outdoor บ่อยๆนะครับ ก็ตัว Forza สามร้อย ไปเลยนะครับ ก็ด้วยตัวลักษณะของเขานะครับ แบบนี้แล้วก็จะมีตัวตัวไฟด้านหน้าครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แบบนี้มีตัวแผ่น Protect แอล อี ดี มาให้ด้วย เราสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Bowens Mount นะครับ ตัว สามร้อย ห้าร้อย เนี่ยก็จะเป็น Bowens Mount เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดต่ำลงไปจะเป็น Forza หกสิบ เนี่ยจะเป็นเมาส์เล็กเฉพาะนะครับ แต่ว่ามันก็มีตัวแปลงเป็น Bowens Mount เหมือนกัน ตัวด้านข้างนะครับก็ยังคงดีไซน์มาแบบตระกูล Forza นะครับ คือเป็นลาย Kevlar ด้านบนกับด้านล่างนะครับ จะมีรูรวงผึ้งเพื่อระบายอากาศ จะมีพัดลมแบบ High Speed นะครับ พัดลมตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสียงเบามากๆ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นซิงค์ระบายอากาศนะครับ เวลาเราเปิดไฟนานๆ ตรงนี้จะร้อนนะครับ เขาก็จะดูดความร้อนนะครับ จากตรงดวงไฟ แอล อี ดี นะครับ เข้ามาไว้ที่ตัวซิงค์ระบายความร้อน แล้วก็ใช้พัดลมเนี่ยครับ ดูดอากาศเย็นข้างนอก เป่าผ่านตัวซิงค์เอาความร้อนออกไปตัวไฟของเราเนี่ยก็จะไม่ร้อนมากนะครับสำหรับตัว Forza สองร้อย จริงๆแล้วใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดเลยทั้งตัว Forza หกสิบ Forza สองร้อย Forza สามร้อย แล้วก็ Forza ห้าร้อย ระบบระบายความร้อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เวลาผมเปิดนานๆเนี่ยถ่ายเนี่ยเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงเลยนะครับอ่าเวลาผมไปปิดไฟแล้วลองอังดูมันไม่ได้ร้อนมากแค่อุ่นๆครับ อันนี้คือข้อดีของการที่มีพัดลมแบบ High Speed เสียงเบาแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกขาไฟ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกขาไฟนะครับ มีมาให้เหมือนตัว Forza สามร้อย เลย ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้ล็อกขาไฟเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาด้านหลังของตัว power box นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อยึดติดนะครับ เวลาเราล็อกกับขาไฟแบบเนี้ย ในชุดก็จะไม่มีอะไรแล้ว ของที่มีมาทั้งหมดก็จะมีอยู่เท่านี้พร้อมที่จะใช้งานเลยทีเดียว แล้วก็ใครที่ซื้อไฟระดับกลางพวกตระกูล Forza ขึ้นมาก็ให้เลือกขานิดนึงนะครับ อย่าไปใช้ขาที่มันเล็กมากๆนะ ให้ใช้ขาประมาณเนี้ยที่ผมติดตัวนี้อยู่กำลังดี ตรงนี้เป็น เค สองหกศูนย์ นะครับ ถือว่าก้านใหญ่แล้วก็ฐานกว้างพอใช้ได้เลยนะ แน่นอนครับ สเปคทั้งหมดนะครับของตัว Forza สองร้อย ตัวนี้ก็คือตัว Forza สองร้อย ครับ มีกำลังไฟอยู่ที่ สองร้อย วัตต์นะครับ ให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สามห มหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ลักซ์ในระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ค่าอุณหภูมิสีที่เขาให้มาก็คือ ห้าพันหกร้อย เคลวิน ค่าความเที่ยงตรงของสี ซี อาร์ ไอ และ ที แอล ซี ไอ เนี่ยเริ่มจาก ซี อาร์ ไอ ก่อนเขาจะได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากผลการทดสอบนะครับ แล้วก็ ที แอล ซี ไอ เนี่ยได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าก็ถือว่าเป็นไฟอีกหนึ่งตัวที่ให้ความแม่นยำของแสงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับลดระดับแสงได้แบบละเอียดนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม Nanlite Forza ทุกตัวนะครับ จะมีเอฟเฟกต์มาให้ ตัวนี้จะมีมาให้ สิบเอ็ด แบบนะครับ ก็จะเป็นพวกหลักๆเลย ฟ้าผ่าทีวีนะครับ พลุปาปารัสซี่ต่างๆนะครับ มีมาให้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของตัวนี้ ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆที่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้มันจะมีรูเอาไว้ใส่ร่มทะลุนะครับ ถ้าเกิดตัว Forza สามร้อย เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว Forza หกสิบ ก็ไม่มี จะมีแค่ตัวตระกูล สองร้อย นะครับ ที่มีรูด้านข้างเล็กๆ ตรงเนี้ย เอาไว้เสียบพวกร่มทะลุนะครับ เอาแบบดีไซน์มาโอเคนะ ที่จริงแล้วตัว Forza สามร้อย กับ ห้าร้อย ก็น่าจะมีตัวที่ใส่ตัวร่มทะลุตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับของตัวไฟ Forza สองร้อย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งแล้วก็ลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ ว่าเมนูใน Power Box ตรงนี้นะครับ ใช้งานยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ รับชมกันเลยครับ มาครับ เรามาเริ่มทำการติดตั้งเจ้าตัวไฟ Forza สองร้อย นะครับ การติดตั้งเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ มาเรามาลองดูเลย ก็จะเริ่มจากตัวไฟก่อน เราใส่ไปที่ตัวขานะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านนี้ เราก็หมุนมันออกนะครับ แบบนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยตัวนี้นะครับไอตัวบิดเวลาเราปรับมุมองศาเนี่ยเราต้องบิดสองข้างนะครับ แบบนี้เพื่อให้มันปลดล็อกแล้วก็สามารถที่จะปรับมุมองศาของไฟได้เลยนะครับ เรากดไปที่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวกดอยู่เพื่อเอาตัว Protect แอล อี ดี ออก อันนี้ผมมาบอกแล้วนะครับ แบบนี้ แล้วถ้าเกิดเราจะใส่ตัว Reflector หรือว่าใส่โดม softbox ต่างๆ ที่เป็นเมาส์แบบ Bowens เราก็ใส่เข้าไปได้เลย ปุ๊บแบบนี้จบเลยครับ ต่อมาเป็นกล่อง power box ตัวนี้นะครับ ก็จะมีด้านหลังถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ V-mount นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ต่อตรงจากไฟบ้านนะครับ ก็อะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้ในชุดนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวกล่อง power box ตรงนี้ มันจะมีเมาส์ V-mount อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาด้านหลังของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยครับ สอดเข้าไปที่ตัว V-mount ให้มันล็อกแบบนี้ อ่ามันจะยึดติดกันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาแจ็คตรงนี้นะครับ มาใส่ที่ด้านข้าง ดี ซี in ตรงนี้นะ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใส่เข้าไป กึ๊บล็อกเรียบร้อย มันจะอยู่ในรูปทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อก power box ตรงนี้ มันสามารถที่จะปรับขนาดได้ของรูนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเห็นไหม ตรงกลางมันจะมีตัวปรับขนาดอยู่ แล้วก็เวลาเราจะกางออกนะครับ ให้เรากดตรงนี้ มันจะเป็นตัว safety นะครับ ล็อก เรากดไปทีหนึ่งแล้วก็ง้างมันออกแบบนี้นะครับ เราเวลาเราจะมาติดกับขาไฟนะครับ เราก็ล็อกไปเลย ถ้าเกิดเรากดอย่างเงี้ย มันไม่เข้านะครับ ให้เรากดปินล็อกตรงนี้ทีหนึ่ง แค่นี้ก็จะล็อกอยู่แล้วครับ แล้วถ้าเกิดมันหลวมๆแบบนี้นะครับ เราก็แค่หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้นะครับ ให้มันแน่นปึ๊บแค่นี้เองครับ ไม่ว่าจะเป็นขาเล็กหรือว่าขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็สามารถที่จะปรับขนาดได้เลยสำหรับตัวล็อกตัวนี้ แล้วก็เราเอากล่อง power box ครับ ด้านหลังที่มันมีหัวลูกศรอยู่ทิ่มลงไป นี่ครับ ใส่เข้าไป เอาคีบใส่เข้าไป แค่นี้ครับ ถือว่าเสร็จวิธีการติดตั้งตัวกล่อง power box ง่ายๆเลยครับ แล้วก็จะมีตัวสายไฟ ตัวนี้จะเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับ เรามาดูที่อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ด้านล่างนะครับ ก็จะมีพอร์ตเอาไว้เสียบกับสายไฟ เพื่อจะไปต่อกับไฟบ้าน แล้วก็เสียบเข้าไปก่อน เมื่อกี้เราลัดขั้นตอนไปขั้นตอนหนึ่งนะ ที่จริงเราต้องเสียบสายไฟเส้นนี้ก่อน แล้วค่อยใส่เข้าไปที่กล่อง power box แต่จริงๆแล้วเราก็ถอดมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ยาก นี่แค่นี้เองครับ แล้วเราก็ลากไปเสียบกับไฟบ้านนะครับ ก็ยังเหลือสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้จะต่อเข้ากับตัวกล่อง power box แล้วก็ไปต่อที่ไฟ Forza สองร้อย ของเรา มันจะมีจุกยางปิดอยู่ตรงนี้ ให้เราถอดออกแบบนี้ครับ แล้วก็เอาตัวผู้นะครับ ที่มันมีเข็มทองทองอยู่ในนี้ครับ เสียบเข้าไปที่ตัวกล่อง power box ในตัว pin lock ตรงนี้มันจะมี mark สีแดงด้วยนะครับ ก็แค่ดู mark ให้ตรงแล้วก็จิ้มเข้าไปได้เลย แบบนี้ ปึ๊บอ่าอันนี้มันจะเป็นหัวแบบล็อกอยู่แล้วนะครับ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสปริงล็อกอยู่นะครับ เวลาเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะล็อกเลย รับรองว่า ไม่หลุดแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเราไปเสียบที่ด้านหลังของตัวไฟ Forza นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ดู mark ให้ดี แล้วก็กดเข้าไปเลย ล็อกแค่นี้เองครับ อยู่แล้ว แค่นี้ไฟของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีพอร์ต ยู เอส บี ด้วยนะครับ เพื่อจะต่ออัพเฟิร์มแวร์ต่างๆ แค่นี้ครับก็ถือว่าเสร็จวิธีการติดตั้งนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ติดตั้งตัวไฟตัว Forza สองร้อย เข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ตัว Forza สองร้อย เนี่ยผมจะมาวางคู่กับตัว Forza สามร้อย แล้วก็มาลองดูว่าในค่ากล้องที่ผมเซตค่าไว้นะครับ ไฟของ สามร้อย กับ สองร้อย เนี่ยมันต้องใช้กำลังไฟกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถึงจะได้อ่าจะได้รู้กันฝั่งขวามือของผมตอนนี้นะครับจะเป็น Forza สามร้อย นี่เป็นกล่องควบคุมใหญ่ๆตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็น Forza สองร้อย นะครับเป็นกล่องควบคุมที่สั้นลงมานิดนึงอ่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟดูทีละตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัว Forza สองร้อย ก่อนเดี๋ยวผมปิดสามร้อยไปนะครับตอนนี้สองร้อยผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใส่ softbox เก้าสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ใส่ผ้า softbox เข้าไปไม่ได้ใส่ตัว grid ตารางนะครับอืมโอเคจะเป็น softbox แบบบางทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวค่ากล้องของ จี เอส ไฟว์ ที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือ เอฟ สองจุดแปด นะครับถ่ายอยู่ที่ สามสิบ frame rate แล้วก็ speed shutter อยู่ที่ หนึ่งทับหกสิบ ก็จะ fix ค่าไว้ประมาณนี้แล้วก็เป็น เซตที่ผมเอาไว้ใช้ถ่ายรีวิวทั่วไปนะครับปึ๊บเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดตัว Forza สองร้อย ดูนะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ใช้ทำคลิปใน Home Studio เล็กๆ แบบนี้ได้แล้วด้วยค่ากล้องที่เรา fix ไว้นะครับ อันนี้คือแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไฟก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยนะ แบบนี้นะครับ ตัว Forza สองร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด Forza สามร้อย ดูนะครับ ตัว Forza สองร้อย เนี่ย เมื่อกี้เราเปิดอยู่ที่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ตามตัวเลข แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเปิด Forza สามร้อย ดู อันนี้ผมปิดนะครับ ผมเปิดตัว Forza สามร้อย ครับ อ่า นี้ดูหน้าจอตัว Forza สามร้อย นะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสว่างกว่าตัว Forza สองร้อย แล้วนะ สองร้อย กับ สามร้อย นะครับ กำลังไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ที่มันต่างกันเนี่ย มันต่างกันตั้งแต่เปอร์เซ็นต์แรกเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่สว่างตรงปลาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยมันก็จะสว่างกว่ากันแล้วนะครับ อย่างเงี้ยผมเปิดอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่ากล้องที่ผม fix ไว้ก็คือ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ถ่ายอยู่ที่ สามสิบ frame rate แล้วก็ speed shutter อยู่ที่ หนึ่งทับหกสิบ นะครับ ใส่โดม เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เพียงพอแบบกำลังไฟเหลือมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในตัว power box ตรงนี้กันต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่กล่องควบคุมตรงนี้นะครับ ว่ากล่องควบคุมตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากการเปิดเครื่องก่อน เราจะเห็นหน้าจอแสดงผลขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็หน้าจอมองค่อนข้างง่ายดีนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะบอกค่าต่างๆ อย่างเช่นโหมดนะครับ ตัวแรกเนี่ยเราอยู่ในโหมด Daylight ก็คือไฟปกตินะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Channel นะครับ คือช่องที่เราไว้ต่อกับพวกรีโมทให้มันอยู่ช่องเดียวกัน แล้วก็สามารถดูช่องได้ว่าตอนนี้ไฟของเราอยู่ Channel ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีรูปปลั๊กขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราเสียบไฟตรงเข้ากับไฟบ้านนะครับ ก็เลยแสดงรูปปลั๊กขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครใส่แบตเตอรี่ V-mount นะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ ส่วนด้านกลางตัวเลขใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแสงไฟนะ นี่นะครับ ก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปุ่ม control ต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีโหมดต่างๆมาให้ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีปุ่ม Dial Control นะครับ เอาไว้ control โหมดต่างๆ ปรับลดเพิ่มแสง เปลี่ยนโหมดนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆ มาดูที่ปุ่มแรกก่อนนะครับ Daylight Daylight ก็คือโหมดที่เรากำลังใช้อยู่ หรือว่าโหมดที่เราใช้ปกติทั่วไปนะครับ เป็นแบบไฟธรรมดานะครับ เวลาเราจัดแสงธรรมดาในโหมด Daylight เนี่ย เราจะทำได้แค่ปรับลดเพิ่มแสงเท่านั้นเองนะครับ แบบนี้เราก็สามารถดูได้เลย ตัวนี้สามารถปรับค่าได้แบบละเอียดทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด Effect นะครับ ตัวปุ่มที่สอง ตรงนี้ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน Effect เนี่ย เราก็กดไปทีหนึ่ง มันก็จะเข้าสู่โหมด Effect นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะย้อนกลับมาที่ไฟปกติ เราก็กดที่ Daylight จบเลยครับ เรามาดูที่โหมด Effect นะครับ โหมด Effect ตัวนี้เขาให้มาทั้งหมด สิบเอ็ด Effect นะครับ ก็จะมี int loop นะครับ ก็คือมันจะกระพริบแสงวนไปเรื่อยๆนะ ก็เราสามารถที่จะปรับค่ารายละเอียดของการทำเอฟเฟกต์ได้ อย่างเช่นเลื่อน dial ด้านขวาลงมาตรงนี้นะครับ สังเกตที่แถบขาวทึบๆตรงนี้นะครับ เลื่อนไปอยู่ตรงไหนเราตั้งค่าตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราสามารถตั้งหรี่สุดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สว่างสุดเท่าไหร่ แล้วก็ เวลาในการทำเอฟเฟกต์นะครับ แต่ถ้าเกิดยิ่งนานนะครับ มันก็จะแสดงนานขึ้น แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ เราก็ดูที่แถบทึบสีขาวอย่างเดียว ถ้าเกิดขึ้นไปอยู่ที่ชื่อเอฟเฟกต์นะครับ เราก็สามารถที่ใช้ dial ด้านซ้ายเนี่ยเปลี่ยนได้เลยครับ อย่างเช่นโหมดต่อไปก็จะเป็น Flash นะครับ Flash เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับความสว่างได้ของการทำเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งค่ารายละเอียดต่างๆได้นะครับ แบบนี้เขาก็จะแสดงผลตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ เราอยากให้เขากระพริบขนาดไหนเอฟเฟกต์ก็จะทำตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน โหมดอื่นนะครับ เราก็ขึ้นไปที่แถบทึบสีขาวด้านบนเหมือนเดิม โหมดต่อไปนะครับจะเป็นโหมด Pulse หรือว่าชีพจรมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยคือเราสามารถที่จะตั้งค่าเอฟเฟกต์ได้ เอฟเฟกต์ต่อไปก็จะเป็น Storm Auto นะครับ ฟ้าผ่าแบบ auto เราก็สามารถปรับลดเพิ่มแสงได้แบบนี้ แล้วก็จะมี Storm Manual นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้แค่ความสว่างเท่านั้นเองนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็กดตรงนี้ปึ้ง นี่นะครับ กดตรงนี้ได้เลย เห็นไหม อันนี้คือ Manual คือเราทำเองนะ เราก็กดที่ Dial ด้านขวาไปทีหนึ่งกดคลิกไปทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราต้องการให้เขาแสดงแบบไหนเนี่ย เรากดได้เลยเป็นแบบ Manual นะครับ แต่ถ้าเกิด auto เนี่ยก็ต้องทำตามเมนูของเขาเท่านั้นเองนะครับ ที วี นะครับ Effect ที วี แล้วก็จะมีโหมด Candle นะครับ หรือว่าเหมือนกับไฟดับอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตั้งได้ Speed นะครับ ต่างๆ เราเลือกตั้งได้เลย แล้วก็จะมี Bad Bulb นะครับ เหมือนกับหลอดไฟเสีย อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ Effect เรา setting ค่าเองได้เลยนะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นพวก Firework นะครับ แล้วก็จะมี Exposure แบบ Auto นะครับ ก็เซตค่าตรงนี้เอา แล้วก็จะมี Exposure แบบ Manual นะครับ Manual นี่ก็เหมือนเดิมครับ กด ตรงนี้นะครับ เขาก็จะทำเอฟเฟกต์ให้ คือเราไม่ต้องไปรอบางทีเราต้องการที่จะใช้แบบตาม step ของเรานะครับ เราก็ใช้โหมด Manual ได้เลย แล้วก็จะมีโหมด Welding นะครับ เป็นเหมือนกับทำเอฟเฟกต์เชื่อมเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ แบบนี้นะครับ speed นี่แหละครับ ก็คือโหมดเอฟเฟกที่เขามีมาให้นะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด เอฟเฟกที่เขามีมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการกลับไปโหมดไฟปกติเราก็กดไปที่ Daylight ต่อไปเป็นโหมดเมนูนะครับ เมนูเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือก setting ค่าต่างๆ ได้เลย อย่างเช่นตัวแรกนะครับก็จะมี Rotate Screen ตัวนี้เวลาเราจะเลือกเราก็กดคลิก Dial ด้านขวานะครับ กดคลิกไปทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดจะเลือก yes หรือ no นะครับ เราก็เลือกได้เลย ตัวนี้จะเป็นการกลับหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราเลือก yes เห็นไหมว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันจะกลับไปคนละทิศคนละทางนะครับ แล้วก็ปรับมาเหมือนเดิมครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะมี Address อี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อที่เอาไว้คุมไฟตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์แยกเวลาเราจัดแสดงบนเวทีนะครับ แล้วก็เอาไฟของเราเชื่อมต่อได้ อันนี้ก็จะแสดงที่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีโหมดแฟนนะครับ พัดลม พัดลมตัวนี้สามารถปิดได้นะ แต่ถ้าเกิดปิดได้เนี่ยเราจะโดนจำกัดหลายอย่างเลย อย่างเช่นแสงที่ drop ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูที่ไฟนะครับ คือเราจะเปิดได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ อันนี้ผมหมุนสุดแล้วนะ เห็นไหม มันเปิดได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเปิดพัดลม on ครับ เห็นไหมว่าผมสามารถเปิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเขา save ไฟเขาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปิดไปเถอะพัดลมอ่ะ เสียงไม่ดังนะครับ แล้วก็จะมี Screen Setting นะครับ คือเราสามารถเลือกความสว่างของหน้าจอได้ระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะ drop แสงลง มีทั้งหมด สาม ระดับนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ตัวนี้ก็จะเป็น Button Backlight นะครับ ก็คือไฟที่ปุ่มตรงนี้ถ้าเกิดเรากดเปิดนะครับ ไฟที่ปุ่มขาวๆตรงนี้จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการ เราก็ปิดไปก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี Language ก็คือการเปลี่ยนภาษา มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีตัวเวอร์ชันเราสามารถเข้ามาดูเวอร์ชันไฟของเราได้ เวลาเราอยากรู้หรือว่าอยากจะอัปเดตเวอร์ชันนะครับ เผื่อในเว็บไซต์ของ Nanlite เนี่ยเขามีเวอร์ชันของตัว Forza สองร้อย มาใหม่นะครับ เราก็จะมาเลือกดูเวอร์ชันตรงนี้นะครับ ว่าของเราเนี่ยอยู่เวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้าเกิดยังไม่อยู่เราก็สามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ผ่านช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เขียนว่าล็อก ตัวนี้จะเป็นการล็อกหน้าจอนะ ถ้าเกิดเรากดไปทีนึงนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรนะ ก็คือมันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเรากดค้างไว้ครับ สังเกตที่แถบด้านล่าง เห็นไหมครับ ไฟจะขึ้นแล้วก็ตัวลูกกุญแจเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ว่าเราจะปรับซ้ายขวาขึ้นลงยังไง ก็ไม่มีผลนะครับ กดค้างอีกทีนึงเป็นการปลดล็อกปุ่มนะครับ นี่แบบนี้เราก็สามารถที่จะกลับมา setting ค่าต่างๆได้เหมือนเดิม อ่า อันนี้ก็คือทั้งหมดของตัวกล่องควบคุมนะครับ แล้วก็เมนูทั้งหมดของตัว NANlite Forza สองร้อย ตัวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวไฟ Forza สองร้อย ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาไฟเพื่อจะไปทำ Home Studio นะครับ หรือว่าทำเป็นสตูดิโอในออฟฟิศเนี่ยผมว่าตัว Forza สองร้อย เนี่ยครับเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ outdoor บ่อยๆ แล้วก็เป็นงานที่ถ่ายกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว Forza สองร้อย นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะกระโดดไปตัว สามร้อย เนี่ย ก็จะแพงขึ้นไปอีกเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับทาง NanliteThailandByCOB นะครับที่ส่งตัว Forza 200 ตัวนี้มาให้ผมลองเล่นแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนใครอยากดูคลิปอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ทาง Facebook นะครับ NanliteThailandByCOB เข้าไปดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมได้เลย เราจะมีคอนเทนต์ต่างๆ ให้อยู่ใน Facebook นะครับ NanliteThailandByCOB ส่วนคลิปหน้าเราจะมีไฟสตูดิโออะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ติดตามชม ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ